เกมอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหดังดังมากดังมาก คืออะไรกดแบบไหนยังไงอันนี้คืออะไร คืออะไร เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไร เดี๋ยว อ๋อโอ้ตกใจหมด แล้วคืออะไร แบบไหน เอาเฮ้ยเริ่มเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย คืออะไร อ่าฮะ คืออะไรไม่รู้อะ เร็วๆมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย มันจะเป็นอะไรกันเนาะแล้วทำไมมันนานอะไรขนาดนี้เนี่ย สวัสดีครับ ว้าวอะไรครับเนี่ย อะไรหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรคืออะไรคืออะไรเดี๋ยว คืออะไร เดี๋ยวคืออะไรผมเล่นไม่เป็น อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้มันจะทีวีดังสินะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ก็เหมือนเดิม ปึ๊บมาทางนี้ก็อย่างนี้ ทางนี้ไปไหนได้บ้าง มีข้อความแจ้งเข้ามาอ่าฮะ อ๋อแสดงว่านี้น่าจะเป็นห้องเรานะเนี่ย หรือเปล่าไม่รู้ อะไรคือกระดิ่งอะไรคืออะไร ฮะ อะไรอ๋อกลับ แป๊บนึงนะทุกคน หลังจากที่ไปวุ่นวายกับโฆษณามาแป๊บนึง ก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าฮะ ก็คือยังไงผมไม่เข้าใจอะคือผมไม่เข้าใจอะ คือยังไงแบบไหนผมไม่เข้าใจอะไรเลย คือมันเล่นยังไงผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่ามันเล่นยังไง ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไง โอเคไหนดูก่อน นี่คือห้องผมสินะ เอ๊ะ อ๋อ อันนี้คืออะไร คือแบบไหน ผมไม่เข้าใจอะไรเลยตอนนี้ เข้ามาหน้านี้มันจะเป็นนี้ เวลา ยังไง แบบไหน คือดูได้แค่หมีเหรอ หรือยังไง อ๋อ สามารถออกมานอกได้ด้วย เอาแย่แล้วทุกคน ผมหาทางกลับไม่ได้ เอาแย่ละ นี่หรือเปล่าห้องผม อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว เกือบไปแล้วกูฮะ อะไร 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 เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นแดงๆ คือยังไงแบบไหนผมไม่เข้าใจเลยทุกคน อ๋อ นี่คือห้องผม คือยังไงแบบไหนผมยังไม่เข้าใจเลยนะ คือแบบไหนยังไงผมยังไม่ค่อยเข้าใจมากนะ ยังไงคือผมไม่เข้าใจ คือ แนวเกมนี้มันเข้าใจยากมากเลยนะทุกคน คือผมไม่เข้าใจว่ามันให้ทำอะไรอะ คือยังไง คือยังไงผมไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลยนะเนี่ย คือยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 คือยังไงแบบไหน เดี๋ยวนะ ฮะ ยังไงวะ อย่าบอกนะว่าผมต้องไปห้องนู้น ปิดปุ๊บไม่หาย เอาแล้วไง มันคือยังไง คือผมต้องไปใช่ไหม คือยังไงผมไม่เข้าใจอะไรเลยตอนนี้ คือผมต้องเข้าห้องนี้ใช่ไหม คือยังไง อู้ อะไร อะไรเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้ อะไร อะไร เมื่อกี้อะไรทุกคน อะไร เมื่อกี้ผมเจออะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 หมีหายไปแล้วนะ ตอนนี้หมีมันไปอยู่ที่เดิมแล้วนะ คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์เกมนี้ ก็จะเล่นมั่วๆนิดนึง หมีมันคืออะไรผมไม่ค่อยเข้าใจนะตอนนี้ โอเค คือตอนนี้โอ้ ก็น่าจะรอเวลาอย่างเดียวนะครับตอนนี้ น่าจะไม่มีอะไร ห้องที่น้องหมีเขาอยู่ โอ้โห ห้องไหนครับนั่น อ๋อ จบแล้ว ชนะแล้วใช่ไหม น่าจะคืน2แล้วนะ อันนี้ คือแบบไหน ยังไง คือผมต้องเล่นต่อใช่ไหม ก็เอามา ก็มาดิครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ แต่มา คืน2ก็มาดิครับ ไม่ได้กลัวครับ อะไรนะ ไหนดูดิ อ่าฮะ โอเค ไหนเข้ามานอน โอเค ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจคอนเซปต์แล้วตอนนี้ อะไร ไม่เข้าใจ ใจเย็น คือเราก็ต้องอยู่รอดให้ถึง6โมงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับเกมอื่นๆเลย เช่น Five Nights at Freddy's อะไรพวกนี้นะครับผม ก็คือเราก็ต้องอยู่ให้ถึง6โมง 2 ต้องคอยเฝ้าระวังอย่าให้เครื่องเสียงมัน เสียงดัง มันจะมีจุดแดงๆ ซึ่งเราต้องไปที่นั่นเพื่อทำการแก้ไขปัญหา แล้วก็รีบกลับมาห้องตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผมเข้าใจในตอนนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเล่นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ห้องข้างๆนะครับ คือยังไงผมไม่เข้าใจนะครับ คือยังไงผมไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์นะฮะ ประมาณนี้ละมั้ง ไม่มีอะไรน่าจะเป็นเนื้อเรื่องมากกว่านะครับ อันนี้คือยังไง คือปิดแล้วมันทำไมหรือ อ๋อ เป็นการฉายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาแล้วแหละ ยังนะครับ ยังไม่ ทีวีปิดนานแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว มาถึงก็เอาเลยอะพี่ มา สักครั้งมา โอ้โห รีบรีบรีบเลย รีบเลย รีบเลย ไม่ไหว โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรใช่ไหม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ใช่ไหม โดนไหม โดนไหม ว้า น่ากลัวมากเลย โอ้ย เราก็นึกว่าน่ากลัวขนาดนั้น โอแค่นี้เองเหรอ ว้าว อ๋อ แค่นี้เอง เอาใหม่นะครับผม จากเมื่อกี้เลย ที่เราโดนไปเพราะว่าทีวีนะครับ ทีวีกับนั้นมันก็เลยเข้ามาในห้องเรา ก็ตามที่ผมกล่าวไปเลยเมื่อกี้นะครับผมก็ จะบอกว่าถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ นี่คือตอนพิเศษนะครับ ซึ่งมันก็จะซ้ำรอยเดิมเลยครับ ก็ดูเอาเองเลยด้วยกันนะครับ ไป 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 มันไม่ไปนะทุกคน มันเล่นไงเนี่ยทุกคน หรือว่าเราต้องหนีเหรอ คือยังไงผมไม่เข้าใจนะ คือยังไงผมต้องออกไปข้างนอกเพื่อซ่อนตัวข้างนอก หรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจนะตอนนี้ ก็ตามที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าผมก็ตายอยู่ดีนะฮะ ก็นี่ก็คือตอนพิเศษที่ผมทำขึ้นมา เพราะว่า ผมหา บรรยากาศอื่นเล่นมั่งเนาะ ก็นี่นะผม เกมที่ผมหามาให้นะ ก็เป็นเกมที่เจออยู่ในหน้าโหลดเกมต่างๆเนาะก็ เป็นเกมที่สั้นๆได้ใจความว่าเราก็มันก็เหมือนกับ Five Nights at Freddy's เลยนะครับ ก็ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับผม เป็นตอนพิเศษนะ